The One Piece The One Piece is here.
ยินดีต้อนรับคนเข้าสู่ Channel Red Boy นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map King Legacy เพราะว่ามันน่าสนใจดี ผมเพิ่งได้ผลมังกรมา มีคนใจดีให้ผมมา นี่ดูนี่ นี่นะครับเห็นไหมนี่ของจริง map ดีคนก็จะดี King Legacy ผมว่าผมจะมาเล่น map นี้ด้วยผลมังกรนะ เอาให้เวลตันเลย เอาให้เวลตันเลย เอาให้เวลตันด้วยผลมังกรเลย เท่จริงกินเลย เฮ้ย ได้แล้ว มาถึงก็มี Hell Bullet โอ้ เฮ้ยแต่ก็ฟาร์มไม่เลยเวล1แจ๋ว แล้วก็ผมได้ไปแอบดู spoil ด้วยนะ จาก Channel Gamer Nom นะครับ นี่อันดับแรกเขาจะไม่ฟาร์มเขาจะมานี่ ไปตรง NPC ที่ชื่อว่า Baby Snake นะครับ งูน้อย Baby Snake NPC มันจะอยู่แถวๆหลังเมืองนะครับ ให้ช่วยหาไก่ทอด3อัน ต้องการช่วยไหม Yes sir ดู spoil มารู้สึกว่าอยู่ตรงนี้นะ ขึ้นไปแล้วก็กระโดด กิน อ๋อต้องมือเปล่า กินแล้ว1ชิ้น เฮ้ยอะไรอะ เอาบอส อีกชิ้นอยู่ตรงนี้ แม่สาวน้อย อีกชิ้นอยู่ตรงถังน้ำนะครับเนี่ย อ๋อ ตรงจุดเกิดเลย โอ้ มากี่เวลเอ่ย ติ๊บติ๊บเท่าไหร่ เฮ้ย19เวล ทำไม่กี่นาทีเองเปิดแค่นาทีเดียวเอง ถ้าไม่พูดมากเนี่ย หลังจากนั้นก็มารับ quest จากไอ้นี่ครับ จากสาวน้อยผมดำ ฆ่าโซเดอร์ โซเดอร์ตรงไหน โซเดอร์ตรงไหน ไม่ใช่ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ แล้วก็นี่เหตุผลที่ไปทำ quest Snake Baby นะครับ เพราะว่ามันจะฟาร์มยากนะครับ ตอนเวลแรกๆเนี่ย เราจะไม่มีแต้มมาอัพพวกผลนะ สายผลนะ ทำให้เราต้องมานั่งฟาร์มตอนแรกๆด้วยการตีหมัดธรรมดาอย่างเดียวเลย นี่คือว่าทำไมเราต้องไปฟาร์ม quest Snake Baby ก่อนนะครับ แล้วก็อัพไปเลย ใครมัน trade ไม่ trade อ๋อ นี่ไงโซเดอร์เจอแล้ว ฟาร์ม stack ทักษะจากแบ็กดีเซิร์ต ได้อยู่ ฟาร์มประมาณ 20 ตัวนะ ตาม quest มันเป็น quest ประจำวันนะ daily quest ทำได้แค่วันละครั้ง
Wow.
อ๋อไม่ต้องตีก็ได้มันก็เดินชนมันก็ได้เหมือนกันนะ ไอ้น้องอย่างชิล โอ้ skill หนึ่งไม่ค่อยมีอะไรเริ่มเบื่อแล้ว อะไรคือแต้ม500โอ้โห500ถึงได้ skill 2 skill ไม่ค่อยบูดเท่าไหร่นะผมว่ามันไม่จบในกองเดียว เหมือนจะเหลือตัว2ตัวตลอดเลยอ่ะ มันดีหรือเปล่าเดี๋ยวผลมังกรเอามาฟาร์มเนี่ย ทำไมเหลืออีกแล้วหรือว่าเรากากเอง ไหนขอรวบเน้นๆแน่นๆเลย อ๋ออย่างนี้ก็ได้นี่หว่ากดค้าง อ๋อเรากากเองทุกคน skill มันสามารถจบมอนกองเดียวได้นะอย่างเงี้ยต่อแล้วก็ กด tag quest นะ tag quest tag quest แล้วก็อัพได้สักหน่อยดีกว่า อีไม่เอา สัก20นะผมว่า เหมือนตอนแรกๆเกมมันนำเขาจะอัพเลือดแค่20นะ แล้วก็รับ quest ตรงนี้ทาชิเบะทาชิเบะ ทาชิเบะเหรอ อ๋อทาชิเบะคือลูกน้องที่อยู่สโมเกอร์จำได้แล้ว มีใครมาเล่นเกมในพวกนี้แล้วไม่เคยดู One Piece บ้างไหมหรือว่ามันแก่กันไป หรือว่าผมแก่ไปแล้ว One Piece มันก็นานแล้วนะผมก็ดูตอนแรกๆอ่ะมันก็10 ปีแล้วนะ ถึงหรือเปล่า เฮ้ยถึงด้วย แจ๋ว แท็ก quest ฟาร์มที่เดิม อัพเลือดสักอีก10นึงไหมเอาชัวร์ เลือด400แล้ว รู้สึกเหมือนเซิร์ฟมันจะ delay นะอ๋อเซิร์ฟเยอรมัน ขอย้ายเซิร์ฟก่อนดีกว่าผมว่ามัน delay อะ เดี๋ยวฟาร์มตัวนี้ผมว่าผมจะย้ายแล้ว โอเคครับเราไปย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับไปกันเลย โอเคครับหลังจากที่ผมไปย้ายเซิร์ฟมาตอนนี้ผมก็อยู่เซิร์ฟสิงคโปร์แล้วนะอ๋อแล้วก็ผมลืมบอกไปเขาเนี่ยผมไม่ได้ใส่นะผมไม่ได้แต่งตัวมานะผมก็ไม่รู้ว่ามันมีไหมไงผมเพิ่งเข้าเกมมาถ้าใครรู้บอกผมด้วยนะมันคืออะไรหรือว่าเป็นเผ่าเกมนี้มีระบบเผ่าด้วยเหรอโอ้โหไม่ธรรมดาเกมดี
Okay.
อะไรอ่ะ จะได้ทาชิเบลดเหรอได้จริงเปล่า คิมมอล ไหนระยะนี้ถึงไหมลองดู ไม่ถึงด้วยอย่างกองไม่ปิงเลยเจ๋ว ฮึบฮึบยิง อู้หูเฮ้ย ตาย โดดยิง เฮ้ย บอสหาย อ๋อประมาณนาทีหนึ่งเวลาบอสเกิด เฮ้ยหลบโอ้อย่างเท่ เธอแข็งแกร่งกว่าสโมกกี้และเธอ drop ทาชิเบลด อ๋ออย่างนี้นี่เอง เฮ้ยอะไรอ่ะผลเกินเหรอเฮ้ย ผลอะไรอ่ะ ไม่เอาไปที่เรื่องกินดีกว่ามังกรแจ๋วสุดแล้ว นายอยากได้ผลเหรอ เฮ้ยยิง มาฆ่าเราหรือเปล่า แล้วเรารู้ว่าฝั่งเขาได้ไง เฮ้ยไปไกล
สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรเราได้ quest ไอ้น้องโอเคครับดูเหมือนว่าเราต้องย้ายที่ฟาร์มแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว แปลกๆละต้องไปเกาะถัดไปแล้วเหรอเนี่ย ฮึบฮึบฮะ แย่แล้วครึ่งหลอดแล้ว โอ้โหแค่ขึ้นเรือเกือบตายแล้วเนี่ยเกมดี ดูเหมือนว่าเกาะนี้จะมีคนฟาร์มนะครับ ต้องระวังตัวสักหน่อยแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเขาใช้ผลอะไรให้ผลหมาป่ากิวาเจ เฮ้ยเร็วพอฆ่าคนได้เหรอเนี่ยอุ้ยมาด้วยความโกรธเขาจะรอละเราเหรอ ช่วยๆแกน้อง แรกๆเกมเมอร์นอมเขาจะอัพ stack เลือดไปที่50เขาจะอัพสายผลเลย โอเคครับเราย้ายเซิร์ฟดีกว่า ดูเหมือนว่าเขาจะปิด PVP นะครับโอเคครับหลังที่ผมย้ายเซิร์ฟมาดูเหมือนว่าจะมีอะไรไม่ตีกำลังมา ดูเหมือนจะ auto set จุดเกิดให้เนี่ยไม่ได้เกิดตรงเกาะแรก ดูเหมือนมันจะเซตจุดเกิดตามที่เราอยู่ล่าสุดนะครับ สไลด์สไลด์โอ้สไลด์สไลด์โดดยิง เอ้ยเบายังเลยผลมังกรยิงมันเนี่ย เฮ้ยจะตายโดดโดดยิง หรือว่าเราควรใช้เทคนิคฟาร์มบอสจนมันไปฟาร์มบอสตัวถัดไปนะไม่งั้นมันเสียเวลานะผมว่าต้องใช้แน่ๆเทคนิคนี้น่าดีกว่า โอเค ในที่สุดผมก็เลเวล 75 ขึ้นแล้วนะ ก็ผมจะได้ฟาร์มบอสมากี้แล้วนะ โอเคครับ หลังที่ผมไปดู spoil จากช่องเกมเมอร์นอมมานะเขาจะฟาร์มบอสมากี้ มันเรียกว่าบากี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เรียกว่าคาว ผมจะเรียกบากี้แล้วกันตามเนื้อเรื่อง ผมจะฟาร์มบอสมากี้จนถึงเลเวล 120 นะครับ ผมถึงจะย้ายเกาะ เพราะว่ามันจะไปฟาร์มบอสอีกเกาะหนึ่งตามที่ผมไปดู spoil มา เหมือนจะตีระยะใกล้นะ แบบนี้ก็ easy เลย เฮ้ยอะไรอะไร ไม่เป็นไรเลือดเรา600ยังพอทนได้อยู่ ยาวๆจะฟาร์มไปถึงเวล 120 เนี่ย defense เนี่ย up สัก 50 เนี่ยยาวๆเลย โอเค ในสุดเราก็เวล 120 แล้วนะ ได้เวลาฟาร์มเกาะต่อไปแล้ว สิ่งแรกที่มาถึงเกาะนี้นะครับ ให้มาตรงแรกตรงท่าเรือนะ แล้วก็ซื้อเลยนี่ บลาอะไรเนี่ย Higher Speed Great Power ซื้อเลย แล้วกด F นะ skill มันกด F นะ อะไรเรียกว่าอะไรโซลุ ภาษาไทยเขาเรียกโซวะ ไหนดูสิ โอ้อย่างโกง โอเค มาถึงก่อนนี้เราก็จะฟาร์มตรงนี้ NPC รับ quest ตรงนี้ ให้ฟาร์มบอสนะครับ ไอ้บอสตรงนี้นะ เนี่ยมันจะสีม่วงๆหน่อยนะ ไม่ใช่มอนตรงนี้นะครับ มันก็คล้ายๆอยู่นะ ให้ฟาร์มตรงนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ให้ฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่โดนมอนตีด้วย ชิลมาก ให้ฟาร์มเนี่ยจนถึง 175 นะครับ เพื่อไปฟาร์มไอเนี่ยบอสตรงเนี้ย เฮ้ยโดนกันนะเนี่ย แบบนี้ต้องฟาร์มแบบกระโดดเทคนิคดี เทคนิคดี อุ้ยเยอะเยอะมาก อ๋อนี่ครับผมเพิ่งรู้ว่าเกมนี้มีระบบโค้ดด้วยนะครับ ให้เราที่ setting แล้วก็ใส่โค้ดตรงนี้นะครับ เนี่ย ผมใส่มาแล้วได้ 13 นาที โค้ดฟรี แล้วก็โค้ดผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description นะครับ อ๋อ แล้วก็ผมลืมบอกไฟนะครับ อันนี้เกาะทหารนะครับ มันชื่อเกาะนี้มันชื่อเกาะ Soldier Island นะครับใจะเย็นลูกพี่ แล้วขึ้นมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว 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 ดูดิ อ้าวแบบไม่เกิด skill 2เป็นไง อุ้ย หูแทบแตก ดังจัด มันจะกดค้างไม่ได้ครับ skill นี้ กดค้างแล้วไม่ได้อะไร เอ้ย นายตีเราเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเขาจะได้ตีเรานะ อ๋อ เราโดนบอสตี ว่าละ อ๋อ เราโดน damage บอสจากที่เขาฟาร์มอยู่ อุ้ย skill 2อย่างโกง โอ้ โอ้ จะตาย ดูเหมือน skill X จะไม่ค่อยโดนข้างล่างนะ อุ้ย skill 2ฟาร์มดีมากเลยโอเค เราเท่าไหร่อะเรา150แล้ว ใช่เราฟาร์มบอสเข้าได้แล้วได้เวลาแย่ง ได้เลยคนไม่ดี นายฟาร์มได้สินายฟาร์มคนเดียวเลย ผัดกันเฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนจะได้อะไรอ่ะ เฮ้ยขวาน บาบลิกเอ็กซ์เฮ้ย โอ้นึกขวานใหญ่ขวานมือเดียว <laughs> ตัดไม้ตัดไม้ ผมว่าผมจะอัพเลือดเพิ่มอีกสัก10ดีกว่า โอเคครับเมื่อกี้ผมไปเกาะ Shark Island มาดูเหมือนว่าผมจะจำเลเวลผิดนะจริงๆแล้วไม่ต้องใช้เลเวล230ในการฟาร์มเกาะ Shark Island นะ ก็คือเราต้องฟาร์มที่เกาะ Soldier นะครับเกาะ Soldier นะครับเกาะทหาร ขึ้นไม่ได้โซ เราต้องฟาร์มที่เกาะทหาร Soldier ถึงเวล230นะครับไม่ใช่220ผมจำผิดนะเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรหรอกอีกนิดเดียวเราก็จะเวล230แล้วนะ ตีจนเบื่อคิดหน้าแล้วเนี่ยไอ้ตีบอสบาบาลิกนะครับบอสบาบาลิกจนเวล230แล้วก็ stat ผมจะอัพอย่างนี้นะครับอัพเลือด100ไปก่อนยาวๆ Desert Storm อันนี้มันแปลว่าภัยพิบัตินะครับ Disaster พายุภัยพิบัติไม่230แล้วโอ้ track quest track quest track เลยอยู่ไหนวะโน่หุ้ยโซ่เอานี่เรือ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ไกลมากนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไม่น่า อะไรเนี่ยอ๋อให้มาคุยกันนามิทำไมนามิหน้าตาแบบนี้ให้เราตีไอ้นี่นะผมไปดู spoil เกมเมอร์นอมมาเขาแนะนำว่าให้เราตีไอ้เนี่ย Shark Man นะครับไอ้บอส Shark Man เนี่ยจนเลเวล300นะครับเราถึงจะค่อยไปฟาร์มต่อตรงอยู่ในเชฟชิปนะครับ บอสก็ ดูเหมือนไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ Shark Man ได้ไหมโอ้ เหมือนนะเลือดเดียวอัพ100ยังพอทนบอสได้อยู่นะDesert Storm สักทีดิ ผมรู้สึกว่าผมโดด skill แบบนี้รู้สึกมันโดนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยต้องแบบอัดยัดหน้า เนี่ยโอ้ ทำไมมันกระจายออกอย่างเบา หูแทบแตก เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ใช้โซ่ด้วย ดูเหมือน skill 2มันจะไม่มีซีซีนะมันเดินมาเฉยเลย skill 1น่าจะมีอยู่ยังพอเอาไว้ ซีซีบอสได้ไม่ให้มันมาตีเราง่ายๆนะครับหรือว่าเราควรอัพเลือดเพิ่มดี มันตีแรงมากเลย โหอย่างเบา มังกรยิงมันเนี่ย Hail Bullet ใช่ถ้ายิงแบบระยะมุม45องศาแบบนี้น่าจะโดนเยอะกว่าโอ้ยมันโซมอีกแล้ว อัดหลังเลย Desert Storm Disaster ไม่ใช่ Assert Disaster เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะมานาหมดเลย ไม่มีมานาแต่ กดไม่ติดนะ ไอ้น้องบังอาจ ไม่แต่เวลเพิ่มไวอยู่ไงเนี่ย ผมนึกว่าจะฟาร์มนานกว่านี้สิ เพิ่มทีละ 3-4 เวลเลยนะ น้องฮึบฮึบฮึบ Hell Bullet เอ้ย อะไรเนี่ยเซอร์ไพรส์ เฮ้ย Hell Bullet โอ้ย ลืม ต้องรีบแล้ว โอ้ทัน Hell Bullet โอเคครับ เหมือนว่าเราต้องฟาร์มอีกนานเลยนะกว่าจะเวล300วันนี้ผมก็ว่าพอแค่นี้ก่อนนะด้วยความที่ผมแก่ชราแล้วมันเหนื่อยแล้วสายตารับไม่ไหวแล้ว โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ของผมนะครับซีรีส์การเริ่มเล่น Roblox Day One ผมไม่เคยเล่นเกมอะไรเนี่ยแบบนี้มาก่อนเลยนะ จริงๆนะ ตั้งแต่แบบนานมากเกมล่าสุดผมเล่นคือเกม Minecraft นอกนั้นก็ไม่ได้เล่นอีกเลยเกม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่าอยากติเตียนอะไรหรือให้คำแนะนำอะไรบอกผมได้นะเจอกัน part หน้าครับบ๊ายบาย